สวัสดีครับ ผม Jungle Mario เอ็ดเขาแดง วันนี้ผมออกมาทำงานอยู่เนี่ยนอกบ้านเนาะก็ออกมาพอดีผมก็ไปอ่านคอมเมนต์อ่านอะไรก็เจอเจอบานหลายๆอย่างเลยเนาะก็เลยไปเจอไอ้ข้อข้อความหนึ่งเขาบอกว่ามันบางบางคนบางคนบอกว่าอืมทั้งที่เลิกกับใครบางคนตั้งนานแล้วแต่ทำไมชีวิตเขาไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นเลยอะเลยคือมัวแต่คิดเรื่องเดิมๆอย่างเงี้ยคือผมจะบอกว่ามามีมามีไอ้ไม่ไม่กี่ปัจจัยแล้วเนาะเพราะฉะนั้นคือผมผมอยากจะบอกว่าการที่คุณถูกทิ้งไปนานแต่ชีวิตคุณไม่ดีขึ้นเป็นเพราะว่าคุณยังคิดถึงเขาหรือว่ายังในจิตใจของคุณอะยังมีเขาอยู่ไงในเมื่อคุณมีเขาอยู่แต่เขาไปนานแล้วหรือว่ากี่ปีแล้วกี่เดือนแล้วเราไม่รู้แต่ในเมื่อจิตใจของคุณยังมีเขาอยู่เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีเวลาที่คุณจะหากลับมาดูแลตัวเองจะไม่มีเวลาที่คุณจะไอกลับมาทบทวนตัวเองว่าเออมันไอสิ่งนี้ผมจะทำยังไงต่อไปเพื่อชีวิตผมมันจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่ามันจะมันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่าเก่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณมัวแต่ไอคิดคิดถึงเขาอยู่หรือว่ามัวแต่คิดถึงเรื่องอดีตอยู่ผมบอกเลยว่าชีวิตของคุณไม่มีวันที่จะก้าวออกจากเขาเรียกว่า comfort zone ได้เพราะคุณจะอยู่ในวงจรนั้นเดิมๆไงตื่นเช้ามาถ้าคุณก็คิดถึงเขาเนาะคุณก็นึกถึงวันเก่าๆอย่างเงี้ยนึกถึงสิ่งเก่าๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณมัวแต่คิดถึงเรื่องเก่าๆอย่างเงี้ยแล้วคุณจะไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเพราะคุณค่าของคุณมันเอาไปด้วยมาเอาไปด้วยแล้วคุณเหมือนอยากคุณให้สิ่งสำคัญนั่นน่ะสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณน่ะคุณให้เขาเอาไปด้วยกับตัวของเขาไปด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะเหลือแต่สิ่งแย่ๆคุณจะเหลือแต่สิ่งไม่ดีให้กับตัวคุณเองแล้วคุณจะเอาสิ่งไม่ดีนะทำไม มัวแต่ไปคิด คิดแต่ตัวเองนะไม่มีค่าแล้วก็เลย ทำตัวเองแบบไร้สาระหรือว่าไร้ค่าตื่นเช้ามาก็ อะไร ไป หาเหล้าหาเบียร์ดื่ม ทุกเช้าทุกเย็นไม่ดูแลสุขภาพตัวเองไม่ดูแลตัวเอง ไม่หากลับมามองตัวเอง แล้วถ้าเป็นเช่นนั้น จะกี่ปีกี่เดือนกี่อ่า กี่ครั้งชีวิตคุณก็จะเป็นแบบนี้เดิมๆเพราะฉะนั้นทำยังไงที่ชีวิตคุณจะดีขึ้นกว่าเดิม คือ ก็ต่อเมื่อคุณ ตัดเขาออกจากใจของคุณได้จริงๆตัดออกจากความรู้สึกของคุณ ที่คุณมีต่อเขานะ หายขาดจริงๆเมื่อนั้นคุณจะเห็น ตัวเอง คุณจะเห็น คุณค่าของตัวเองและคุณจะเห็นความสำคัญของตัวเองมากขึ้น ในเมื่อคุณเห็นความสำคัญคุณค่าของตัวเองมากขึ้น สิ่งสิ่งดีๆก็จะตามมา สิ่งดีๆตามมาก็คือ หนึ่ง คุณจะหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองคุณจะหาสิ่งที่มีค่า สำหรับคุณ คุณจะหาสิ่งที่ ดีที่สุดให้กับตัวคุณแล้วคุณจะเริ่มเห็น โอกาสของตัวเองคุณจะเริ่มเห็นอนาคตของตัวเองมากขึ้นทุกๆวันและทุกๆวินาทีเลย เพราะฉะนั้นคือ ผมบอกตรงๆว่าสิ่งนี้ ผม เจอด้วยกับตัวเองแล้วผมจะจะ แบ่งปันเรื่องราวนี้ให้กับ เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆหลายๆคนเนาะหรือว่า คนที่เป็น เอฟ ซี ของผมด้วยเนาะผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณมีเจอสถานการณ์อย่างนี้หรือว่าคุณ ผ่านเรื่องเรื่องนี้มาก่อน ผมบอกตรงๆว่าการที่เราจะผ่านเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ง่าย มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าไอ้มัน เมื่อเราปอกกล้วยแล้วก็กินแล้วก็ทิ้งเนาะมันมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นคือมันเป็นเรื่องที่เราละเอียดอ่อนมากเพราะ เราให้เขาด้วยใจ เราเอาสิ่งนี้ออกมาด้วยจิตใจของเราเพราะฉะนั้นความเจ็บปวดในจิตใจมันยังมี แต่คุณจะทำยังไงให้ความเจ็บปวดในจิตใจของเรานะ มันลดน้อยลงทีละนิดทีละนิดทีละหน่อยแล้วมันก็จะจางหายไป เพราะฉะนั้น คุณต้องเหมือนกับอยากคุณต้องเอาความรู้สึกนี้ไว้บนหาดทราย ในเมื่อน้ำพัดขึ้นพัดลงมันก็จะเริ่มหายไปหายไป เพราะฉะนั้นอย่าอย่าเอาความรู้สึกนี้เขียนลงบนก้อนหินโดยเด็ดขาด ที่คุณไม่มีวันที่จะล้งล้างออกมาได้ เพราะฉะนั้นคือมันเป็นสิ่งที่มันจะตอบโจทย์ให้กับคุณว่าคุณจะมีชีวิตดีขึ้นหรือว่าไม่ดีขึ้น ขึ้นอยู่กับ การที่คุณตัดเขาออกจากชีวิตเขา จริงๆหรือยัง เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ ตัดออกจากเขาชีวิตแบบเด็ดขาดเลย หรือว่าหายขาดจากชีวิตคุณเลย วงจรชีวิตคุณจะไม่มีความสุขและคุณจะไม่มีเวลาหาสิ่งดีๆให้กับตัวคุณได้ เพราะฉะนั้นคือ เหมือนอย่างที่บอกไงทำไมชีวิตผมวันนี้ มันเปลี่ยนไปแล้วมันดีขึ้นกว่า มันดีขึ้นกว่าเดิม แล้ว มันเจอสิ่งดีๆให้กับตัวเองมากขึ้นทุกๆวันเพราะฉะนั้น วินาทีแรกผมเหมือนอย่างที่เราบอกนะเราตัดใจมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะเพราะฉะนั้นคือผมบอกว่าไอ้สิ่งนี้ ถ้าผมมัวแต่คิดผมมัวแต่ อ่า มองสิ่งนี้เดิมๆผมไม่ออกจากวงจรของ อ่าสิ่งที่มันผิดพลาดหรือว่ามัน อ่าทำร้ายผมนี้ได้ ผมก็จะทำร้ายตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมเลยตัดสินใจออกว่า ในเมื่อเรา มันเป็นไปไม่ได้แล้ว เราจะต้องทำยังไง ให้ชีวิตเรา มีอนาคตที่สดใสมีอนาคตที่ดีกว่าเดิม เพราะผมรู้ว่าบาดแผลที่เรามี มันไม่สามารถล้มล้างได้แต่เราสามารถ ทำให้มันจางลงได้แล้วเอาสิ่งดีๆนั้นมาถม ทับมา แล้วไอ้สิ่งที่มันไม่ดีไอ้สิ่งที่เราเจ็บปวดไอ้สิ่งที่มันทรมานเนี่ยมันก็จะอยู่ ใต้ความสุขของเราแล้วมันไม่มีวันที่จะโผล่หัวออกมาทำร้ายเราได้อีกต่อไป นี่คือ สิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องเอา สิ่งดีๆให้กับตัวเราเองก่อน เพราะถ้าไม่เอาสิ่งดีๆ ไม่เปลี่ยนความคิด เข้ามาหาตัวเอง คุณจะไม่มีวันลืมสิ่งนี้ได้ เพราะสิ่งนี้ คุณรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันมัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะลบโลกมาเหมือนครูเขียกอไก่ขอไข่แล้วครูเอายาลบลบทิ้งมัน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 ไม่ใช่อย่างนั้นคือมัน มันฝังลึกอยู่ในจิตใจมันฝังลึกอยู่ในความทรงจำของคุณ การที่คุณจะเอาความทรงจำนี้ออกจากคุณได้ ลบออกไปได้มันออกไปไม่ได้นอกจากคุณจะถมด้วยสิ่งที่ดีกว่าเดิมสิ่งที่มีค่ากว่าเดิมสิ่งที่สวยงามกว่าเดิม เมื่อนั้นไอ้สิ่งนั้นมันก็จะค่อยๆลบไปแล้วมันค่อยจะค่อยๆหายไป ทีละนิดทีละน้อย เพราะฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วย ที่คนไหนเจอปัญหา เช่นเช่นนี้เนาะ ผมขอให้ผ่าน โอกาสนี้ไปให้ดีที่สุด แล้วก็ผ่านให้มันเร็วที่สุด แล้ว ผมเชื่อว่าวิดีโอนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อกับ หลายๆคนเนาะหรือว่า ใครใครที่รับชมก็ผมขอให้มันวิดีโอนี้เป็น มันทำให้คุณเป็นคน ใหม่หรือว่าเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เพราะฉะนั้นคือถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยเพราะฉะนั้นถ้าผมมีวิดีโอใหม่ๆผมก็จะลงในใน YouTube ของผม ทุกๆวันเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะเพราะฉะนั้น Jungle Mario แอดเขาเดขอตัวลาก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม